วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปคลายความเครียดโดยไปกันที่คาเฟ่น้องแมวนะคะ เอาใจสายทาสด้วยกันนะคะ ใครที่เป็น สายทาสของน้องแมวก็ตามดูคลิปนี้ได้เลย ส่วนตัวสายรุ้งเองนะคะ ก็ดึงตัวเองออกจาก safe zone นะคะ ออกมาคลายความเครียดมาเล่นกับน้องแมวบ้างดีกว่า คาเฟ่นี้นะคะเขาก็จะแบ่งแยกออกอย่างชัดเจนนั่นก็คือโซนอาหารเครื่องดื่มก็อยู่อีกโซนนึง ส่วนโซนของน้องแมวก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ ดื่มเครื่องดื่มเสร็จนะคะ ก็มาหาน้องแมวได้เลยนี่เห็นไหมคะ วันนี้สายรุ้งเป็นลูกค้าคนเดียวนะคะ ที่ขึ้นมาบน ชั้น2ของร้านนะคะ เพื่อที่จะมาคุยกับน้องแมวค่ะ สายทาสคงยังไม่ตื่นกันเนาะนี่ค่ะ ก็จะมีน้องแมวสายพันธุ์ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ก็คือบอกเลยค่ะว่าใครที่เป็นสายทาสแมวต้องถูกใจแน่ๆเลย สำหรับทางร้านนะคะ เขาก็จะมีกฎกติกาให้เรานะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับน้องแมวที่นี่ค่ะ มาก็จะต้องล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถอดรองเท้า แล้วก็เข้ามาในร้านค่ะ ห้ามให้แมวเลียมือเด็ดขาดนะคะ ก็แมวแต่ละสายพันธุ์เนาะเขาก็จะถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของร้านด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่ามาที่นี่นะคะฮิวใจสุดๆไปเลยนะคะ ใครที่เป็นสายน้องแมวนี่บอกเลยค่ะว่าถูกใจสุดๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แมวก็ช่วยให้เราคลายความเครียดได้ดีเลยนะสำหรับตัวสายรุ้งเองนะมีความรู้สึกว่าโอ้พอได้มาเจอกับน้องแมวที่นี่นะ รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองยิ้มได้แล้วก็หัวเราะได้เลยหลังจากที่เจอความเครียดมานะคะ ก็ที่นี่ค่ะเขาก็จะมีอาหารน้องแมวจำหน่ายด้วยนะ สามารถซื้อกับน้องพนักงานได้เลย คิดว่าคาเฟ่แต่ละคาเฟ่ก็คงจะ มีเหมือนกันแบบนี้นะคะ นี่เจ้าตัวนี้ดูสียาวๆตัวยาวมาก ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเขาอยากทานอาหารของเขา เขาจะยืนขอเลยนะสะกิดด้วยนะ มีสะกิดด้วยแต่ถ่ายไม่ทัน น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ นี่แต่ละตัวนะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะมายืนแบบนี้เลย แสดงว่าเขาก็คงคุ้นเคยกับคนเนาะ เขาก็คงรู้แหละว่าถ้ามีมนุษย์มานะ เราจะต้องได้กินอาหารแน่ๆ อะไรประมาณนั้นเนาะ นุชขออาหารหน่อยได้ไหม ดูเขาทำท่า เนี่ย <laughs> น่ารักมากๆนะทุกคน เนี่ยมันฮิวใจสุดๆไปเลยอะค่ะ มันทำให้เรายิ้มได้เนี่ยเห็นไหมคะ ถูกห้อมล้อมด้วยเจ้าแมว <laughs> น่ารักมาก บอกบรรยายออกมาไม่หมดนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงแต่เราก็เก่งๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแมวของทางร้านเนาะบางทีเราก็แอบกลัวน้องจะมาเลียอะไรประมาณนี้ก็ค่ะเพราะว่าเราก็สงสารน้องเขาเนาะเผื่อเขาแบบไม่สบายมาเลียมือเลียแขนอะไรอย่างนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าน้องเขาก็แต่ละสายพันธุ์เราก็ไม่รู้ว่าเขามาแบบไหนเนาะนี่ล่ะค่ะก็เป็นเรื่องเล่าดีๆนะคะที่สายรุ้งคิดว่าก็เป็นอีกทางนึงนะที่จะช่วย ระบายความเครียดคลายความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะแนวทางของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะวันนี้ก็เลย เอาภาพบรรยากาศนะคะดีๆมาให้กับทุกคนได้ชมกันในวันนี้ค่ะนี่ค่ะน้องน่ารักมากๆเลยตื่นและเดินใส่ชุดด้วยนะ <laughs> ทางร้านเขาก็แต่งตัวส่วนเจ้าตัวนี้ดูหน้าอย่างกับสิงโตเลย ตัวใหญ่มากขนฟูมากๆยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ